ข่าวแรกนะคะไปดูภารกิจในเรื่องของการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุเนื่องจากช่วงนี้ประเทศไทยอยู่ในช่วงฤดูฝนนะคะต้องรับมือกับน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ะเตรียมที่จะจัดทำแผนซักซ้อมเผชิญเหตุและอพยพพี่น้องประชาชนนะคะโดยร่วมกับส่วนราชการต่างๆในพื้นที่อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬค่ะ พลตรีนรธิป โพยนอกผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีเดินทางไปเยี่ยมชมและสังเกตการณ์การฝึกอพยพประชาชนตามแผนเผชิญเหตุประจำปี 2567 ในพื้นที่อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬจึงได้ชมสาธิตการฝึกซักซ้อมการปฏิบัติบนภูมิประเทศจำลองณหอประชุมที่ว่าการอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬและได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมการฝึกซักซ้อมการปฏิบัติในภูมิประเทศจริงซึ่งเป็นการฝึกซักซ้อมการอพยพประชาชนส่วนราชการออกจากพื้นที่เมื่อมีเหตุการณ์ภัยธรรมชาติที่เกิดจากน้ำท่วมฉับพลันโคลนถล่มหรือว่าน้ำไหลเอ่อล้นฝั่งแม่น้ำลำธารทางน้ำเข้าท่วมพื้นที่ซึ่งปกติไม่ได้อยู่ใต้ระดับน้ำหรือเกิดจากการสะสมน้ำบนพื้นที่ที่ระบายออกไม่ทันทำให้พื้นที่นั้นปกคลุมไปด้วยน้ำไปยังพื้นที่จัดเตรียมไว้อีกทั้งเป็นการเพิ่มพูนความรู้ให้กับประชาชนหน่วยงานรวมถึงเจ้าหน้าที่ให้มีความพร้อมในการรับมือภัยพิบัติและบริหารจัดการสาธารณภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้การฝึกซักซ้อมแผนเผชิญเหตุและแผนอพยพประชาชนดังกล่าวมีทั้งการซ้อมอพยพประชาชนมายังพื้นที่ปลอดภัยการค้นหาช่วยเหลือผู้ประสบภัยการลำเลียงผู้บาดเจ็บรวมทั้งการรักษาพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บ โอกาสนี้ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬรองผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่2ในอำเภอปากคาดและหัวหน้าส่วนราชการค่ะยังได้มอบถุงยางชีพแจกจ่ายอาหารจากรถครัวสนามแก่ประชาชนนะคะที่ได้มาร่วมซ้อมแผนในครั้งนี้ด้วยพร้อมทั้งมอบถุงยางชีพเพื่อการศึกษาและอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนหนองยองพิทยาคมรัชมังคลาภิเษกตำบลหนองยองอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬเพื่อเป็นการส่งเสริมนะคะให้น้องๆนักเรียนและเยาวชนเนี่ยได้ออกกำลังกายมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงห่างไกลจากยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนพร้อมทั้งได้ร่วมกันบริจาคโลหิตและปลูกต้นไม้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 จำนวน 100 ต้นค่ะประกอบไปด้วยต้นสักต้นยางนาต้นพยูงต้นประดู่เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วก็เป็นร่มเงาภายในโรงเรียนอีกด้วยค่ะ